siap-siap. Ah, sebab dia cukup. Mana ni kak? Baik. นี่อะไรเนี่ยเบิง้งอ้าวโค้นะทุกคนกคนี่ห่อกรสซีข้นสันส้นหมกม่วงแต่พาะไปกันเลยอ่าทุกคนห่ากระซีขืนก๊กนี่แหละคือแบบก๊กมันใหญ่ดีร้อนนะทุกคนถ้าวา่าขืนนะทุกคนคือแบอบเบิ้งบรรยากาศเนาะคือนมวลน,นี้เนาะ ในบ้านเฮานี่ดูนะโอ้โหสูงเกินโอ้ยดูวิธีขืนอู้วอะป็นกำลังใจหายนะเด้อเสียงขนาด จับดีๆเลยสปาเก็ตตีกไงดีโอ้หฮู้ให้กาคืนคอมเมนต์ใต้คลิปเลยด้ว้โหดเสียง

ดลงมาดูลงมาชูกเกินทุกคนใครเงี้สิดูทะลอกดูมามกินกันเบิ้ก

ว่คคือใครบอกบิ้งคือใครบอนี่บักจังไห้ความจังไห้ึ้นก้มกุ้งช่ง น่ามาเด็กหน่อยอ่าไปเหตุตามเ้อะอันตรายโคตเชียงห้ำสันอยู่แดดแด่ๆตรงหนึ่งเหนือมันงำเนี่ยทะเลาะบิดแดงบิด โอเคถ้าใครมากดลืมกดไลค์กดแชร์กด,ชรกดตตามเ้อเพื่อจะได้เห็ดคลิปหน้าบ่คอยมีเวลาเห็ดนี่ก็ย่ำแรกมาเห็ดโอเค